สวัสดีครับสวัสดีครับ ร่อนทองครับผม ร่อนหินนะ ไม่ร่อนทองนะ ร่อนหาทองนะไม่ใช่ร่อนทองร่อนหาทองนะ ตอนนี้ร่อนหินอยู่ร่อนหินกับร่อนทราย ไม่ใช่ร่อนทองนะ ถูกไหม มันก็บอกว่าร่อนทองไม่ใช่ร่อนทองนะร่อนหินร่อนทรายอยู่หาทอง อืม
ขุดลงไปขุดแทบตาย โผล่ขึ้นมามีอะไร
ไม่ใช่ร่อนทองนะร่อนหิน
โผล่ขึ้นมาเนี่ย
ร่อนหินร่อนทรายเพื่อนเพื่อหาทอง นะแต่ร่อนหินร่อนทรายนะครับผม ผมพูดถูกไหมถูกนะ สวัสดีครับบอส
ลงไปเข้าถัง
มาเนาะ
ไม่เอาเลย
อ๋ออ้าว อ้าว
แป๊บสามครั้ง แป๊บยาวเลย
ร่อนทองครับร่อนหาทองร่อนหินร่อนทรายหาทองครับ ไม่ใช่ร่อนทองนะร่อนหินร่อนทราย
ไงไงคนนี้ก็จะลืมนะว่า อ่าอ่าไอ้โลกอดจะถล่มเด้อร้านนั่นนะฮะ
พอพอถึงร้านปุ๊บหมดขวดขึ้นมาอีกห่างนาทีแล้วน้อย ถึงที่แล้วแวะ
ไอ้โลกอดก็ถูกถล่มเด้อร้านนะ ผมมันลงผมมันไหลแล้วก็เรียบร้อย อย่าลืมนะว่าของไอ้สี่ขาน่ะสอง เออแล้วก็ของไอ้ไอ้สองขาน่ะสะไอ้
สอง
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 ข้าวเหนียวอีกสอง
มันสี่ไม้
นี่ครับไม่เห็น เห็นไหม เห็นปะ เห็นทองไหมเดี๋ยวชี้ให้ดูไหนไหนไม้นี่ นี่ นี่ชิ้นหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่เห็นไหม คุณต้องใส่ให้แสงมันเข้าเนี่ยเห็นปะ เนี่ยถ้าท่านี้มันจะไม่เห็นท่านี้เห็น เนี่ยถ้าเห็นเห็นปะเนี่ย เห็นปลายไม้นี่ครับเนี่ย ชิ้นเล็กมากครับ โอเคนะชิ้นนี้ ไป อ่ะเอาคนมาใส่
แล้วต้องขึ้นแล้วจนถึงขนาดลงยางพอลงล่องฝั่งนู้นก็เยี่ยวได้
อืม อ่ะ เอียงหัวท่าไหนเอียงหัวท่าไหนอ่าท่านั้นแหละอ่าปึ๊บ เดี๋ยวให้มันลงไป อืม ไม้มันทู่แล้วใส่ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่คุ้มค่าตัวเลยครับผม นี่ครับ ดูกันก่อนผมจะผมจะดูชี้แร่ดู อืม นี่คือแร่ แร่ดีบุกเห็นปะ เนี่ยตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยโอเค เราก็จะเก็บแร่ เก็บแร่ทำไมนี่ ปึ๊บนี่ โอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า มาครับเพื่อนดูดูน้ำดิดูดูสีดูสีดูสีสีฟ้าเลยอะเนาะ มาเอาเลย สอนครับสอนมวนผมลุกมากเลย ได้ทุกเรียงครับเรียงละเรียงละเม็ดเรียกอะไรไหลไหลไก่ อืม อืม นะ ดูนะดูครับดู นี่ครับ ถ้าได้ขนาดนี้สักก้อนนะ ก็ผมจะแบ่งให้ เอฟ ซี ผมทุกๆคนเลยก้อนนี้ อืม มาลุ้นด้วยกันครับเป็นโชคด้วยการพัฒนารวมกันเนอะ ไม่นะนั่งนั่งนั่งท่านั้นปูดขาดไปแล้ว เห็นไหมสายเอ็ม
อืม
เห็นบ่
เห็น
ถ่ายภาพไม่ชัดนะ อืม อืม โอ้ย สนุกครับ ได้นะได้ได้ไม่ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตไม่ได้ตื่นเต้นเร้าใจ แต่ได้ก้อนเล็กๆก็เป็นความสนุกความมัน นะ เพราะมันคือทองคำนะเนื้อชนิด เนื้อดีที่สุด ในประเทศไทย เห็นปะ
ตาเขาร่อนเขาไม่ได้เอาเศษอันนี้ทิ้งด้วย
อืม ร่อนร่อนทรายร่อนหินครับผม
อือฮึ
<laughs> เพื่อหาสิ่งบางอย่างในในนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไร เป็นทองคำ เป็นดีบุก หรือเป็นทองลาย หรือว่าเป็นทองเกต หรือว่าทองเกตนะฮะ ก็มาติดตามกันครับผม อ่า อืม นี่ครับ อ่า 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 เขาบอกว่าผมร่อนน้ำแบบ น้ำกระจาย อืม ไม่ต้องห่วงครับถ้ามันมีทองมันติดแน่นอน ก้อนเล็กมันยังติดแต่ก้อนใหญ่มันจะไปละจริงว่าไทย
จ้ะ
หรือว่ามันไป <laughs> ไม่รู้อ่ะ
ถ้ามันติดอยู่กับหินมันคือ ก็คือ คือจั่งสิไป
อืมนะ
แต่ถ้ามันแยกออกจากหินมันก็อยู่ก้นเรียง
อืมแต่หินเราก็ใช้เราก็จับทุกเม็ดอยู่เนี่ย อ๋อเพื่อมาลุ้นครับ ไกลก้นละ ผมร่อนเรียงแล้วอ๋ออืมอืมอ่าอ่า อ่า อ่า เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย ยังไม่มีวี่แวว เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เอาสี่ก้อนนี้ออกก่อน เนาะ สี่ก้อนนี่คือหิน เอาทองทองทองไหลไม่เอาดิทองเก็บอยู่นะ ไม่พอค่าตัว
ว่ากูไม่ได้ขึ้นจากน้ำตรงนี้หรอกเฮ้ย หัวหัวเอาตรงนี้แหละ มึงดูเอาเนี่ยว่ากูหมุนกระตีนนะ โอ้ มึงแน่นอนอยู่แล้วแหละมึงรู้ ว่านะ กูยังไม่ทันขยับหรอกมึงมาฟาดก่อนเลย
มันตักตรงไหนมาจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยหมา
ดูครับผมว่าเรียนนี้ผมจะได้อะไร ผมจะเก็บป๊าบ
เช้าลูกกูจะตายหาอยู่
ป๊าบ
แทบทันโมโหแต่เช้าขับรถเช้ากูจะมาเป็นคนโง่
มันลูกหลานเขาใช่ไหม ฮะ
กะละมัง
อืม เราก็เป็นนักท่องเที่ยว อืม โอ้เจอเห็นไหม
อืมอืมอืมมีมีนั่นน่ะ
เห็นยังเห็นยัง อืมนี่ครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูอ่ะ มามามาโอ้เห็นปะ เห็นไหม อืมเห็นปะ เธอต้องถ่ายแบบ ให้เพื่อนเห็นปะให้เพื่อนเห็นปะ ไป เหลือ เหลือแค่เจ็ดนาทีเองไฟเต็ม เห็นปะ เห็นไหม เห็นไหมนี่ เห็นไหม เห็นปะ เห็นไหม
อืมอืม
เห็นไหมนี่นี่
อืม
เธอจะเข้าไปใกล้ใกล้ใกล้มันไม่เห็นนี่ประมาณนี้เห็นเนี่ยเอาที่เพื่อนเห็นชัดนี่นี่
อืม อืม
นี่ครับเห็นไหม โอเคเราจะใส่ขวดแล้วครับหมานครับหมานครับ จุดได้จุดน้อยอ๋อ อืม เธอไม่ลบคลิปที่นั่นออกก่อนเหรอ อืมเต็มขนาดนั้นนะ ที่
ลบออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้ว
อืม โอ้โหยังขึ้นไม่ขึ้น เห็นไหม เห็นไหม เธอลองหยิบดิ จิ้มเลย นี่นี่อยู่นี่ครับนี่ครับเห็นไหม ใหญ่จัด ชิ้นละชิ้นละสิบบาทนะผม ไม่รู้เท่าไหร่ ติดมาแล้วเนี่ยติดมาแล้วอ่ะใช้ให้เพื่อนๆดูแล้วเดี๋ยวใกล้เกินใกล้มองไม่เห็นอ่าประมาณได้ลงน้อยๆนึงเออน่ะเห็นอะไรไหมอ่ะใส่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  ใส่เลยใส่เข้าไป ดูช่างดิ อืม มาแล้วอยู่ไหนอะ สลัดทิ้งเลยท่า
ฮึฮึฮึ
อืม
ลงไปแล้ว
น้ำน้ำใส่หน่อย มันอยู่ตามปากขวดเต็มเลยนี่นี่ อ่ะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คุณเอาออกเลยที่
ออกเลยนะ